สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมบอยโตโต้คาร์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กันในช่วงพาชมรถเข้าใหม่ครับผมข้างๆผมนี่สุดหล่อเลยครับ Accord Hybrid นะครับผมสีดำๆดุๆกันเลยนะครับผมตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม รถสวยมากนะครับผมเจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีมากๆเลยคันนี้นะครับผมคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมสีเรียบร้อย สีไม่มีแม้แต่สะเก็ดหินเลยภายนอกนะครับผมและที่สำคัญรถ body สวยด้วยนะครับผมน็อตไม่ขยับนะครับคันนี้รถสวยเกรด A อ่ะสีอย่างที่บอกนะครับผมอันนี้มีฝนปล่อยๆนะครับผมรถเข้ามาฝนจะตกอะไรยังไง เราอยากให้ลูกค้าได้เห็นรถเข้าใหม่นะครับผมนี่เราเรียวๆกันเลยนะครับผมสีเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเงาฉ่ำวับเลยนะครับอ่ะห้องเครื่องนะครับผมที่เห็น สังเกตเลยนะครับ เราเนี่ยซื้อรถมานี่คัดสรรเลยเห็นไหมครับ เครื่องเนี่ยมีเพียงคราบฝุ่นดินบางๆเท่านั้นนะครับผมแต่ไม่มีคราบน้ำมันเห็นไหมฮะไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ประเก็นเดิมเครื่องเดิมเครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดไม่เคยซ่อมเกียร์ไม่เคยโอเวอร์ฮอนใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่รถที่สำคัญ body สวยด้วยนะครับผมคันนี้น็อตไม่ขยับเลยนะครับ สวยมากนะครับผมนะ เห็นไหมฮะ โอ้โหเจ้าของเดิมดูแลดีมากคันนี้นะครับผมใครได้ไปใช้นี่รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสวยทั้งภายนอกภายในนะครับผมยางมาพร้อมยาง Bridgestone นะครับผมดอกเต็มๆกันเลยนะครับ ตัวนี้นะ โอ้ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับลูกค้าดูเลยนะครับผมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นะสีนี่เรียบร้อยนะครับผมเงาฉ่ำตามที่เห็นเลยครับ นี่ภายในดูนะครับผม เบาะ โอ้โหตัวคนขับนี่แน่นปักเลย ทุกตัวนะครับผมแต่ตัวคนขับเป็นตัวที่ใช้เยอะที่สุดใช้งานเยอะที่สุดยังแน่นขนาดนี้ยังสวยเรียบร้อยขนาดนี้ตัวอื่นๆไม่ต้องพูดถึงเลยครับดูครับ เห็นไหมฮะ กริบมากนะครับผมกริบมากนะครับจะมีเพียงคราบเลอะฝุ่นดินอะไรพวกนี้เราเราเข้าใหม่นะครับผมอันนี้เราถ่ายกันอย่างเรียวๆนะครับคือยังไม่ได้ car care สปาอะไรนะครับผมเดี๋ยวทำออกมานี่วิ้งแน่นอนนะครับผมคันนี้ สวยมากครับ อ่ะดูด้านท้ายกันบ้างนะครับผม
อ่ะ นี่ครับ
รถเดิมๆนะครับผมรถเดิมๆเห็นไหมฮะนี่สีเสือเดิมหมดอาร์คเดิมหมดตะเข็บเดิมหมดนะครับผม
อ่าครับ
ฝาท้ายเดิมร่องน้ำเดิมนะครับตรงนี้อย่างที่บอกเรา confirm สามารถพาช่างพาอะไรมาดูได้หมดนะครับผมซื้อรถที่โตโต้คาร์ของเรานะครับผมมาทดสอบมาลองขับ นะครับ มีแม็กเป็นริ้วรอยบ้างนะครับผมมีรอยครูดรอยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ใหม่หมดสวยนะครับที่สำคัญได้รถดีเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีดูแลดีเนี่ยเห็นไหมฮะยางก็ยังได้ บี ยี่สิบสี่ได้มิชลินด้วยโอ้โหประหยัดงบไปเยอะนะครับผมอ่า ตัวนี้ใครสนใจนะครับผมติดต่อมาได้ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะครับผม Accord Hybrid สีดำๆสวยๆนะครับผมปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ แปดสองเก้า นะครับผมใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับผมอ่ะวันนี้ผมหมดนาทีแล้วบอยโตโต้คาร์นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมอาจจะเร่งนิดนึงพอดีฝนมันปล่อยๆด้วยนะครับผมอ่ะลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ